กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังคนในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมาทุน 20 บาทครับรอบฝากรอบนี้รอบที่ 5 ครับผมโอ้โห ขออนุญาต bet หนึ่งละกันนะครับนะสายทุนน้อยครับทุนหลัก 10 หลักร้อยครับแตกพันหยุดก็พอนะครับจะสามารถปั้นไปได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องฝากอีกรอบนะครับก็ เข้ามาติดตามรับชมกันได้เลยโอ้โหม่วงเปิดสวยครับวายติดสวยงามครับ 100% นี่ครับอย่างนี้ ก็ฝากเพื่อนติดตามและแชร์นะครับเดี๋ยวผมมีกิจกรรมแจกทุนนะครับสำหรับเดือนเมษายนนะก็เข้าเดือนใหม่แล้วนะครับผมก็อย่าลืมติดตามและแชร์ไว้เลยนะครับนะสวยดีอย่างนี้โอเคเขียวเข้าต่อครับสวยงามไปครับขอเคหน่อยไหมจาน ยังไงต่อครับเคมาแบบโอ้โห อีกสักนิดนึง นิ่งจัดเลยโอเคครับผม 38.60 ครับ โอเคกดไปลาไปเลยครับผม มาดูกันยาวๆครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับจัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดโปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับดูประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะครับ โอเคสวยครับ 31.60 ครับ มา ส่วนใครที่อยากจะตามไปนะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะ โอเคเวลาเล่นนะครับเล่นได้ก็รีบถอนนะครับถอนเสร็จก็เปลี่ยนที่เล่นย้ายที่เล่นไป เรื่อยนะครับนะอย่าเล่นที่เดิมซ้ำๆผมย้ำอันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเล่นซ้ำๆระบบมันจำเราได้นะ มันจะให้ช่วงแรกนะครับหลังจากนั้นมันจะดูดคืนนะครับเพราะงั้นก็ เสียก็ควรจะเปลี่ยนที่เล่นนะครับได้ก็ควรจะเปลี่ยนที่เล่นด้วยเช่นกันครับมา ดูซะหน่อยครับยูนี้โอเค 42.80 ครับ จริงๆ 1% ของทุนนะครับลองไปเดิน bet ได้นะครับ200 bet 2 300 bet 3ไปเรื่อยๆเลย ยังไงจะมาหรือเปล่าครับ โอเค10 ช่อง 2มาครับ <coughs> นิ่งจัด สวยงามครับเลื่อนซ้ายช่องแรกมาโอ้โห มันจะเกินไปไหม <laughs> โอเคช่วงนี้ออกอากาศนะครับเข้าเมษาแล้วเตรียมเลยอากาศร้อนๆแน่นอนครับไม่ต้องห่วง บืมบาม 3B ไปดีครับดอกนี้ 19.20 อะไรเข้าต่อครับ 26.50 ครับ โอเคได้มา100 กว่าแล้วไปต่อเลยครับ มาดูกัน เข้าหรือไม่ครับ สวยครับเลื่อนซ้ายมา ช่อง3วายติดอย่างนี้เจเข้าหน่อยครับ 100% ไปดิ ไหลต่อมาครับ อะไรต่อครับคิวมา คิวเข้าไหมครับ เสียดายครับบิ๊กวินไป 25.75 ครับ โอเคสวยๆครับ ก็ฝากเพื่อนด้วยติดตามและแชร์ไปเลยนะครับนะ ไหลมาหน่อย โอเคมีลุ้นอะไรต่อเข้า ไม่มาเลย ไปต่อแล้วกัน สำหรับใครนะครับมีเกมใหม่ๆหรือเทคนิคการเล่นดีๆนะครับอย่าลืมทักทายกันเข้ามาด้วยนะครับทั้งหน้าไมค์หลังไมค์ได้เลยนะครับอันไหนน่าสนใจก็ บอกกันหน่อยจะได้ไปลองเล่นนะครับทดสอบเล่นดูเนาะ ลุยกันครับ เกินไปจาน โอ้โหดูดแล้วครับเพื่อนๆไม่ถึง200สักทีเห็นไหม ต้องรอจังหวะจริงๆนะ เจเข้าสวยงามครับ อะไรมาต่อครับเลื่อนซ้าย นิ่งจัดเลย ดูดยับยับเลยครับ มาเด็ เกินไป เฮ้ยมันเหมือนแบบทรงแตกไม่ค่อยดีเลยอะ เขียวเหนียวซับครับ แดง 100% ไหมครับ ไปต่อกันอีจานโอเคได้เรื่องครับ 25.90 แต่ไม่ถึง200สักทีเพื่อน ก็เสียงผมยังไม่ 100% นะครับเสียงแหบเสียงแห้งยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับนะถ้าฟังแล้วมันดูแปลกๆนะครับก็นั่นแหละยังไม่หาย 100% สักเท่าไหร่นะครับเป็นไข้หวัดนี่ทรมานพอสมควรเลย โอเค ไม่ถึง200สักทีอาจารย์กดทั้งวันแน่เลย รอบก่อนหน้านี้หมดตั้งแต่เบ็ด2นะขึ้น200เสร็จโดนดูดนะ สวยครับอะไรมาครับอย่างนี้บือบัมครับอ้าวชมพู 100% ครับชมพูม่วงเอาขึ้น300อย่างนี้ก็สวยดีครับ โอเค ได้คุยกันหน่อยครับอย่างนี้โอเคม่วงมาครับ สวยแจ่มครับโอ้โหใช้ได้เลยครับ151ครับโอเคสวยงามครับขออนุญาต มันต้องอย่างนี้ครับ จัดต่อเลยครับขึ้นเบ็ด3ครับ300ก็เบ็ด3นะ ค่อยกดค่อยไล่ไปครับผม มาเด สวยงามไปครับขอช่อง3หน่อยครับ โอเคมีลุ้นไหมครับผม มาหน่อยลื่นซ้ายครับ เกินไป 67.20 ครับ โอเคไป เสียวเสียวแตกๆยังไม่รู้ โอเค เจมาครับ scatter ครับไม้นี้ bet 3ต้องเข้าต้องมาเลยครับทรงอย่างนี้โอ้โหไม่มา10ช่อง3ครับ สวยงามไปดีโอเค 400.9 ครับวายเชื่อมวายติด อย่างนี้ก็บึ้มบาม3เบไปครับโอ้โห270ครับ มาดิ7 2 1สวยแจมเอาไหลแล้วครับ ไหลแล้วจานโอ้โหของจริงครับขึ้น700ครับ ไปกันต่อครับ จริงๆหยุดได้เลยนะครับแต่ผมไม่หยุดนะ มันต้องแบบคุ้มทุนซะหน่อยนะจัดไปครับ โอ้โหมาดีจัดเลย สวยครับ นิ่งอยู่ สวยงามครับขอเจมาหน่อยครับ อะไรเข้าหรือเปล่าเลื่อนซ้ายมา สวยงามไปดีคิวช่อง3ครับผม ขอเคมาครับถือว่าพี่ขอ600จริงๆมันก็เหมือนจะมานะเมื่อกี้ โอเคดีดเท่าถึงคืนครับ700ดีดต่อครับอ้าว800แน่นอนครับอย่างนี้โอ้โห มาแล้วครับจาน ได้มา147ครับ เงินทุนตอนนี้ก็800ครับ 1% ของทุนนะครับไปทดสอบทดลองได้800ก็เบ็ด8ครับ ง่ายๆครับขอให้กดได้100ครั้ง100ทีนะก็โอกาสจะเข้า scatter หรือว่าแตกหนักๆก็อาจจะมีเข้าเหมือนกันนะ มาเด้ บืมบัมซัมเบ้ครับแตกผ่านเป็นที่เรียบร้อยดีอย่างนี้ โอเคครับจบ 1,100 นะครับนะ โอ้โหได้เรื่องเลยครับ โอเคครับผมโอ้โหทุน20 บาทนะเพื่อนๆโอ้โหได้มาเท่านี้ก็พอเลยครับอย่าไปโลภมากกดต่อเลยนะครับนะกับรอบนี้ฝากเข้ามาจบ 1,118 บาทนะครับใครที่ชอบฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สังโฆด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ก็ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยครับผมเจอกันที่ใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย